คอซีรีส์ที่เป็นสายสืบต้องไม่พลาดกับการแกะรอยปริศนาฆาตกรรมครั้งใหม่ในซีรีส์ฆาตกรรม เดอะ มิวสิคัล ที่พร้อมเปิดม่านให้ได้สืบกันแล้วค่ะ ซีรีส์สุดอลังการที่พาคุณเข้าไปโลดแล่นในจิตใจของมนุษย์ผ่านตัวละครที่มีความหลากหลายและเรื่องราวที่เหนือความคาดหมายก็ต้องซีรีส์เรื่องล่าสุดจาก Mono Original อย่างฆาตกรรม เดอะ มิวสิคัล การันตีคุณภาพโดยผู้กำกับมือทองมารุต สาโรวาทนำแสดงโดยตัวท็อปของวงการอย่างกรีนอัษฎาพรนิวชัยพลชินชินวุฒิอักอัครรัตน์ ต้งเหน่งรัตเก้าหญิงรัฐาแพชยานิตแม็กณัฐพลรอนภัทรพลนีน่านิชนาธก้องจักรพันธ์ว่านพิรันพัฒน์ลอตโต้จิรวัตรพิมปานวาดและอีกมากมายเล่าเรื่องราวที่เต็มไปด้วยปริศนาที่เริ่มต้นเมื่อปานประกายหรือดาว นางเอกสาวนักแสดงละครเวทีชื่อดังที่ยืนงงอยู่ในงานศพและค้นพบว่างานดังกล่าวเป็นงานศพของตัวเธอเองนั่นทำให้เธอได้คิดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เธอเพิ่งจะได้จับว่าแฟนหนุ่มแอบไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นและคนนั้นดันเป็นผู้ชายมีหรือคนอย่างดาวนางเอกสาวสุด perfect จะยอมได้เธอจึงแกล้งทำเป็นฆ่าตัวตายเพื่อเรียกร้องความสนใจและทำให้แฟนหนุ่มรู้สึกผิดแต่เหตุการณ์ไม่เป็นอย่างที่เธอคิดเมื่อเธอดันตายจริงๆขึ้นมาท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มีเพียงขุนพลครูสอง acting coach เพื่อนสมัยมัธยมของดาวที่ไม่เชื่อว่าคนอย่างปานประกายจะฆ่าตัวตายจริงๆดาวจึงต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อติดต่อสื่อสารกับขุนพลและต้องทำทุกอย่างเพื่อสืบให้ได้ว่าเธอตั้งใจฆ่าตัวตายหรือมีใครจงใจให้เธอตายจริงๆกันแน่
คุณกับคุณดาวคบกันมานานหรือยังครับเคยมีปัญหาหรือทะเลาะอะไรกันบ้างไหมครับ
ไม่เคยเห็นนะคะพี่กรณ์กับพี่ดาวเขาก็ดูรักกันดี
เมื่อฉากชีวิตที่ปิดลงของเธอคือการเปิดฉากใหม่เวทีที่เต็มไปด้วยผู้ต้องสงสัยว่าใช่ฆาตกรมาร่วมไขความจริงว่าใครฆ่าปานประกายในฆาตกรรม เดอะ มิวสิคัล สตรีมได้แล้วที่ Monomax เท่านั้นค่ะ